ทั้งมือชาทั้งเวียนหัวประจำเดือนขาดแน่นอนค่ะพอเข้าสู่วัยทองทุกคนต้องกลัวแก่ก็กังวลแล้วก็เริ่มศึกษาข้อมูลว่าเอ๊ะเราจะไปทานยายังไงหรืออาหารเสริมตัวไหนที่จะมาช่วยเราได้ไม่ให้เราแก่เร็วหรือแก่ช้าลงอย่างเงี้ยนะคะก็เลยเริ่มศึกษาโชคดีนะคะได้มาเจอน้องเจ้าของผลิตภัณฑ์น้องเนี่ยได้รับรางวัลเหรียญเงินนะคะจากเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะเราก็ศึกษาข้อมูลมาดีแล้วเนาะก็ลองซื้อผลิตภัณฑ์เนี้ยค่ะมาลองทานดู
ศึกษา
สวัสดีค่ะพิญญดาวชิระจารุกุลนะคะอายุห้าสิบปีแล้วค่ะก่อนหน้านี้นะคะเรามีประจำเดือนห่างไปสี่เดือนตื่นมาจะรู้สึกเวียนหัวเหมือนเรานอนพักผ่อนไม่เต็มที่มีอาการเหมือนว่าอารมณ์เราหงุดหงิดไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวเวลาเราตื่นมาเนี่ยมีอาการชาที่ปลายมือจะเป็นประจำอย่างเงี้ยทุกวันเลยค่ะก็กังวลแล้วก็เริ่มศึกษาข้อมูลว่าเอ๊ะเราจะไปทานยายังไงหรืออาหารเสริมตัวไหนที่จะมาช่วยเราได้ไม่ให้เราแก่เร็วก็โชคดีนะคะได้มาเจอน้องเจ้าของผลิตภัณฑ์น้องเนี่ยได้รับรางวัลเหรียญเงินนะคะจากเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะเรามีความมั่นใจมากขึ้นก็ลองซื้อผลิตภัณฑ์เนี้ยค่ะมาลองทานดูก็รู้สึกว่าเออดีขึ้นคือหนึ่งเนี่ยเรารู้สึกว่าตื่นมาเราเหมือนเราหลับสนิทพักผ่อนเต็มที่แล้วก็ตื่นมาเรารู้สึกสดชื่นอันที่สองจากประจำเดือนที่เราเคยมาประมาณ ห่างกันสี่เดือนนะคะก็เปลี่ยนมาเป็นสองเดือนมาครั้งหนึ่งอาการหงุดหงิดเราก็น้อยลงด้วยเพราะประจำเดือนเรามาเริ่มมามือเท้าชาเนี่ยตื่นมาก็หายไปผิวพรรณก็กลับมาดีขึ้นเยอะเลยอะค่ะก็คือคืนละสองเม็ด นะคะก่อนนอนก็รู้สึกว่าเออมันดีขึ้นจริงๆแล้วก็ยังยังคุยกับที่บ้านว่าเออเราก็รู้สึกว่าอารมณ์เราอะดีขึ้น และเหมือนเราก็สามารถทำงานอย่างอื่นได้ปกติไม่เวียนหัวไม่มีความรู้สึกวิตกกังวลเพราะว่าถ้าคนเป็นวัยทองเนี่ยมาเห็นสภาพร่างกายหรืออะไรหลายๆอย่างเปลี่ยนเนี่ยเรารู้สึกกังวลแต่พอตัวนี้เข้ามาเรารู้สึกว่าเพิ่มความมั่นใจให้เรามากขึ้นเหมือนก่อนที่เราจะมีอาการเหล่านี้เกิดขึ้นมา ก็อยากบอกเพื่อนๆนะคะลองหาอาหารเสริมเนี่ยที่เหมาะกับเรามาช่วยนะคะทำให้สุขภาพดีขึ้นอย่างเอเนี่ยค่ะได้ตัว Estella Pro มาเนี่ยค่ะเขาทำให้ชีวิตดีขึ้นในหลายๆด้านทั้งการงานที่เราทำก็ดีขึ้นด้วยนะคะเพราะเนื่องจากว่าสุขภาพเราดีขึ้น